สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณกับดิฉันเพ็ญศรีปัญญารชุนนะคะที่มาพบกันอย่างเช่นเคยนะคะท่านผู้ฟังคะสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะของเดือนธันวาคมแล้วก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอีกไม่กี่วันนะเราก็จะก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแล้วนะคะ ปอยก็ขอถือโอกาสนี้นะคะส่งคำอำนวยพรนะและความปรารถนาดีไปยังท่านผู้ฟังรายการ Smart Life วัยเกษียณทุกท่านเลยนะคะขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะหรือถ้าเกิดใครมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ก็ขอให้ทุเลาเบาบางลงนะคะแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นโดยเร็วนะขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะท่ามกลางสมาชิกในครอบครัวนะคะเพื่อนฝูง ที่รักกันนะเราก็มีจิตใจที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนาดังใจทุกประการนะคะ สำหรับคนส่วนใหญ่นะคะหรือว่าการก้าวเข้าสู่ปีใหม่ก็จริงๆถือเป็นเรื่องที่ดีมากนะเป็นโอกาสที่ดีเลยนะที่เราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยตั้งความหวังใหม่ๆนะวาดฝันใหม่ๆกับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง แล้วเราก็มักจะขอพรนะภาวนาขอให้ปีที่เราจะ เข้าก้าวเข้าสู่ปีใหม่นี้นะเป็นปีที่ดีๆนะพบเจอแต่เรื่องดีๆมีความสุข แล้วก็ถือโอกาสปล่อยทุกข์ปล่อยโศกนะความผิดหวังความเศร้าหมองอะไรที่เราพบเจอมาในปี ที่กำลังจะผ่านไปก็ ขอให้มันผ่านไป นะคะสำหรับผู้สูงอายุเองจริงๆ เอ่อหลายๆท่านเนาะก็ผ่านช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านของปีมานับครั้งไม่ถ้วนเลยนะแน่นอนก็อย่างน้อยก็น่าจะเกินหกสิบปีกันไปแล้วนะ ซึ่ง ในอดีตที่ผ่านมานะบางปีก็เป็นปีที่ดีของเราบางปีก็อาจจะเป็นปีที่ทำให้เราทุกข์ยากลำบากนะอาจจะมีสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเกิดขึ้นสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นนะ แต่ เราก็ผ่านมันมาได้นะจนถึงทุกวันนี้เลยนะ ท่านผู้ฟังเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะว่า อายุของผู้สูงวัยเนี่ยเราแก่เกินไปหรือยังที่เราจะตั้งความหวังในปีใหม่ นะคะหรือ ถ้าความหวังที่เราตั้งไว้ มันไม่เป็นจริง มันไม่สมหวังแล้วเราจะรู้สึกยังไงนะคะ จริงๆแล้วในมุมมองของนักจิตวิทยาทั้งหลายนะเขาก็มองว่าการตั้งเป้าหมายในชีวิตเนี่ยจริงๆสำหรับคนทุกคนนะมีความสำคัญมากๆนะเพราะอันมันหมายถึงว่า เออเรากำลังจะมองไปสู่อนาคต ก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีความหวังนะจริงๆแล้วการกระตุ้นให้เรามองไปข้างหน้ามองไปยังอนาคตมองไปถึงวันพรุ่งนี้ เอ่อมันก็มีทั้งในแง่บวกแล้วก็แง่ลบนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ทัศนคติรวมถึงขึ้นอยู่กับสถานการณ์แวดล้อมของคนแต่ละคนนะที่แตกต่างกันออกไป สำหรับผู้สูงอายุนะที่ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีนะไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรหรือบางคนอาจจะมีโรคบางโรคแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะรักษาได้หรืออยู่กับโรคนั้นได้อย่างไม่ทุกข์ทรมาน สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ มีเงินจับจ่ายใช้สอยแบบไม่ขาดมือนะมีลูกหลานห้อมล้อมมีคนดูแลแล้วก็มีชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุข คนกลุ่มนี้นะมักจะส่วนใหญ่นะมักจะเป็นคนที่มีความคิดในแง่บวกนะมีพลังบวก มองโลกในแง่ดีแล้วก็ ส่วนใหญ่จะชอบตั้งความหวังใหม่ๆนะการก้าวเข้าสู่ปีใหม่ในแต่ละปีก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะเป็นปีที่เรามองว่าเราก็จะได้ก้าวเข้าสู่อีกปีหนึ่งที่อาจจะมีความสนุกสนานมีอะไรแปลกใหม่เข้ามา แล้วก็บางคนก็อาจจะมีการตั้งปณิธานอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยเช่นเราจะดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นจะทานอาหารให้ดีขึ้นหรือทำให้ตัวเองดีขึ้นในปีใหม่ที่จะมาถึง นะอย่างบางคนก็อาจจะตั้งเป้าหมายว่าเราจะทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เราจะเริ่มออกกำลังกายให้มากขึ้นนะหรือเราพร้อมที่จะทำอะไรใหม่ๆที่ท้าทายอาจจะลองทำกิจกรรมใหม่ๆที่อยากจะทำและยังไม่เคยทำเช่น เดินทางท่องเที่ยวหรือหางานอดิเรกที่เราชอบทำ นะคะผู้สูงอายุกลุ่มนี้มักจะมองไปอย่างอนาคตนะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะแล้วก็ให้สัญญากับตัวเองไว้ว่าในแต่ละปีเราจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะแล้วก็มีความหวังในวันใหม่ทุกๆวันเลยส่วนใหญ่แล้วคนกลุ่มนี้ก็จะมีความกระตือรือร้นกับสิ่งรอบกายนะมีความสุขกับเช้าวันใหม่ในแต่ละวัน ถ้าใครเป็น ผู้สูงอายุที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะว่าเป็นผู้ที่โชคดีมากๆเลยนะเพราะเพราะเราสามารถที่จะเลือกมองความสุขที่อยู่รอบข้างเราได้ในทุกๆนาทีแน่นอนนะคะชีวิตที่ดำเนินไปในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละปีเนี้ยมันก็อาจจะต้องมีอุปสรรคผ่านเข้ามาบ้างนะแต่คนกลุ่มนี้ก็ สามารถที่จะเลือกจัดการกับปัญหาต่างๆที่พบเจอได้นะรู้วิธีแก้ปัญหา รู้วิธีการที่จะอดทนแล้วก็สามารถที่จะจัดการกับอารมณ์ลบลบๆของตัวเองที่มันเกิดขึ้นมาได้นะมองโลกตามความเป็นจริงแล้วก็ ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ แต่ก็มีผู้สูงอายุอีกจำนวนหนึ่งเลยนะคะท่านผู้ฟังที่อาจจะไม่ค่อย มีความรู้สึกพอใจกับความเป็นอยู่ของตัวเองในปัจจุบันสักเท่าไหร่นักนะ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาชีวิตที่ยังแก้ไขไม่ได้นะยกตัวอย่างเช่นผู้สูงอายุบางท่านที่ อาจจะมีปัญหารุมเร้าในเรื่องของสุขภาพนะอาจจะมีโรคเรื้อรังนะเป็นเบาหวานหัวใจเป็นโรคไตหรือแม้กระทั่ง โรคร้ายต่างๆเช่นโรคมะเร็งนะ บางคนอาจจะเจ็บป่วยถึง เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่อาจจะต้องมีคนคอยดูแล ซึ่งระดับความรุนแรงของความเจ็บป่วยในร่างกายเนี่ยจริงๆแล้วมันส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพใจเราด้วยนะแล้วก็ส่งผลโดยตรงต่อมุมมุมมองในการมองโลกเช่นกันอ่ะ ผู้สูงอายุที่ยังคงต้องอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บนะ ก็มักจะมีความคิดว่าเมื่อไหร่จะหายสักทีนะคะ เมื่อไหร่อาการเจ็บป่วยของเราจะทุเลาลงนะ หายจากอาการปวด หรือทนทุกข์ทรมานจากโรคต่างๆนะ เมื่อไหร่จะดีขึ้นนะ ถ้าใครที่มีลูกหลานดูแลหรือมีคนคอยดูแลใกล้ชิดก็อาจจะมีกำลังใจมากหน่อยนะคะ มีพลังใจ มีพลังบวกขึ้นมานะ แล้วก็ รู้สึกว่ามีพลังในการที่อยากจะต่อสู้กับโรคภัยต่างๆนะคะ ก็ปฏิบัติตัวดีนะ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าในปีใหม่นี้ฉันจะต้องหายจากโรคนะ จะต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้น จะต้องปฏิบัติตัวตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะ ทานยาสม่ำเสมอ ออกกำลังกายหรือทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองหายจากโรคภัยนะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆ ยิ่งถ้าเกิดว่ามีลูกหลานคอยให้กำลังใจนะ คอย เอ่อดูแลอย่างใกล้ชิดเยี่ยมเยียนอยู่สม่ำเสมอเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้มีกำลังใจมากขึ้นไปอีกนะคะ แต่ในผู้สูงอายุบางรายที่อาจจะมีโรคค่อนข้างที่จะร้ายแรงนะ อาจจะรักษาไม่หายต้องทนทุกข์ทรมานกับโรคภัยที่ตัวเองเป็นอยู่นะ อันนี้ก็อาจจะต้องการกำลังใจเพิ่มขึ้นมามากหน่อยนะ ถ้าใครที่พื้นฐานเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีคิดบวกอยู่แล้วนะ ก็อาจจะอยากให้โรคภัยสงบแล้วก็ เข้าใจความเป็นไปของโรคนะ หรือเรียกได้ว่าสามารถที่จะอยู่กับโรคภัยได้อย่างไม่ทุกข์มากนัก ไม่กลุ้มใจมากนักนะ เป็นอะไรก็รักษาไปนะ คนกลุ่มนี้ก็สามารถที่จะเติมพลังบวกให้กับตัวเองได้ในทุกๆวันนะ บางวันอาจจะรู้สึกแย่ บางวันอาจจะจิตตก แต่บางวันก็มีกำลังใจที่ดีนะ ก็สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตอยู่ไปได้ อย่างไม่ทนทุกข์ทรมานเท่าไหร่นักนะ แต่ถ้าเกิดในกรณีของใครที่โชคร้ายนิดนึงอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยที่รุนแรง รักษาไม่หายแล้วก็ เอ่อต้องทนทุกข์ทรมานมากๆ แล้วก็รับไม่ได้กับอาการป่วยที่ตัวเองเป็นอยู่นะ ก็อาจจะทุกข์หนักหน่อยนะคะ คือคนกลุ่มนี้ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ไม่รู้ว่าจะมีวันใหม่ไปทำไม ไม่รู้จะมีปีใหม่ไปทำไม แต่ว่าอยู่ไปก็ทรมานเป็นภาระของลูกหลานนะ ยิ่งถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะ เช่นไม่มีเงินรักษาก็ยิ่งกลุ้มใจกันไปใหญ่นะ คนกลุ่มนี้ ก็จะไม่ค่อยสนใจเลยนะ ว่าจะปีใหม่ปีเก่า รู้แต่ว่าชีวิตนี้มันไม่มีความสุข ชีวิตในปัจจุบันมันเป็นทุกข์นะ คือถ้าครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุที่มี มีทัศนคติแบบนี้หรือมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะ ก็ เอิ่มอาจจะต้องหาวิธีการหรือมุมมองใหม่ๆที่จะทำยังไงที่จะเพิ่มพลังบวกให้กับผู้สูงอายุ นะ เพราะว่าจริงๆแล้วการที่เรา เจ็บป่วยแล้วจมอยู่กับความคิดลบ จมอยู่กับความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน ทั้งกายและใจอันนี้ก็ทำให้เราขาดพลังในการที่เราจะดำเนินชีวิตในแต่ละวัน นะคะ แล้วก็จะมีผู้สูงอายุอีกกลุ่มหนึ่งนะที่อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะแต่ว่าอาจจะไม่พอใจในความเป็นอยู่ของตัวเองในปัจจุบันมากนักนะอย่างเช่นบางคนอาจจะต้องอยู่คนเดียวนะไม่มีลูกหลานดูแล ไม่ค่อยมีเพื่อนฝูงเท่าไหร่หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การเงินนะอาจจะบางคนอาจจะยังมีหนี้สินอยู่นะผู้สูงอายุกลุ่มนี้ก็ ดำเนินชีวิตในแต่ละวันอย่างไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่บางคนถ้าหาทางออกไม่ได้เกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้นะไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วไม่อยาก มองไม่เห็นอนาคตของตัวเองเลยนะมองเห็นแต่ปัญหามองไม่เห็น เอ่อ การเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีปีใหม่ที่ดีนะคือคนกลุ่มนี้นะถ้าเกิดว่าไม่ ไม่รู้จักปล่อยวางนะแล้วยังเก็บความทุกข์ไว้กับตัวเองอันนี้ก็ยิ่งทำให้ชีวิต เราเศร้าหมองเราก็หดหู่ไปได้เรื่อยๆขาดกำลังใจเช่นกันนะ แต่เราก็พบเจอผู้สูงอายุหลายๆท่านเลยนะคะที่ประสบปัญหาชีวิต เอ่อต้องเอ่อทำงานทำการหรือมีปัญหาหลายๆอย่างแต่ว่าเขามีกำลังใจที่แข็งแกร่งเป็นคนสู้ชีวิต ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาเนี่ยเขาสามารถที่จะจัดการได้นะเราเห็นเยอะนะอย่างมีคนไปสัมภาษณ์ผู้สูงอายุบางคนที่ยังต้องทำมาหากิน ค้าขายขายอาหารขายขนมขายข้าวอายุบางทีบางคน เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้วเนี่ยก็ยังต้องตื่นแต่เช้ามืดมาทำขนมมาทำอาหารขาย คนกลุ่มนี้นะเราก็ ทราบนะว่าชีวิตเขายากลำบากแต่เขาสู้ชีวิตนะเขาไม่ยอมแพ้โชคชะตาเขามีความอดทนอันนี้เขาก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ได้ นะคะปอยเพิ่งได้อ่านบทความวิจัยเรื่องหนึ่งนะน่าสนใจมากเลยนะคะ เขาเอ่อเป็นบทความของต่างประเทศนะเขามาเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคนเรานะเขาบอกว่าจากที่เราทุกคนเนี่ยเคยมีความเชื่อว่า ดี เอ็น เอ หรือยีนหรือเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าเราจะมีสุขภาพดีหรือไม่ดีหรือเราจะมีอายุยืนยาวแค่ไหนเนี่ย อันนั้นคือความเชื่อที่เราก็ได้ยินได้ฟังกันมานานนะพอแต่จริงๆแล้วเขาก็ค้นค้นคว้าค้นพบใหม่ว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ ยีนหรือเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ย เอ่อจริงๆแล้วมันไม่ได้กำหนดชะตาชีวิต ของเราในเรื่องของสุขภาพนะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่กำหนดความเป็นไปของเราทั้งเรื่องของสุขภาพแล้วก็อายุขัยเนี่ยมันคือระบบความคิดนะบอกระบบความคิดนี้เป็นพลังงาน ถ้าเรามีระบบความคิดที่เป็นบวกนะเช่นเรามีความยินดีดีใจมีความกตัญญูมีความเมตตากรุณา พลังบวกเหล่านี้ค่ะมันจะไปสร้างเซลล์มันไปจะไปสร้างยีนที่ดีกับร่างกายคนเพราะฉะนั้นคนที่มีความคิดบวกมักจะมีสุขภาพดีมี สุขภาพแข็งแรงหน้าตาสดใสนะแต่ในทางกลับกันนะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่คิดลบบ่อยๆนะเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะจมอยู่กับความทุกข์เนี่ยความรู้สึกลบในจิตใจเหล่านี้ค่ะเช่นความกลัวความวิตกกังวลกลุ้มใจอิจฉา จะไปกระตุ้น ดี เอ็น เอ ยีนหรือเซลล์ในร่างกายของเราให้ทำงานผิดปกติ แล้วก็จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ร่างกายทรุดโทรมลงหรืออาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้นะ จริงๆเรื่องความคิดบวกหรือความคิดลบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วเราก็มักจะได้ยินคนพูดกันอยู่เสมอนะ ให้เรามองโลกในแง่ดี ให้เรามีความคิดบวกนะ มองโลกตามความเป็นจริง แต่จริงๆอ่ะในปัจจุบันเนี้ยคนเราก็มีความทุกข์นะ ก็มีความทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะหา เรียกว่าตัวยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นหลักคำสอนของพุทธศาสนาหรือหลักคำสอนของศาสนาไหนๆก็ตามเนี่ย ให้เราอยู่กับปัจจุบัน ให้เราเลิกกังวลกับในอนาคตเนี่ย อย่าไปคาดหวังกับอนาคตให้มันมากนัก อันนี้มันก็จะช่วยให้เรามองโลกในแง่ดีได้ด้วย ในมุมมองของเอ่อศาสนานะ อย่างเช่นพุทธศาสนาเอง ก็จะสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันนะ ก็อย่าให้ไปกังวลกับอนาคต หรืออย่าไปคาดหวังกับอนาคตนะ ถ้าเกิดเราพูดเรื่องนี้กับคนหนุ่มสาวนะ เขาก็อาจจะเกิดความคิดต่างก็ได้ คือเขาอาจจะไม่เห็นด้วยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่คิดถึงอนาคตข้างหน้า เราไม่มีความคาดหวัง เราไม่วาดฝันในชีวิต แล้วชีวิตเราจะอยู่ไปเพื่ออะไร เพราะคนหนุ่มสาวหรือคนวัยทำงานส่วนใหญ่เขายังมีความทะเยอทะยาน มีความอยากได้ มีเป้าหมายสูงๆนะ ที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้ไปถึงจุดหมายเหล่านั้นนะ เพราะฉะนั้นการที่ไม่คาดหวังในอนาคตก็ทำให้ชีวิตมันไม่มีจุดมุ่งหมาย แล้วก็ไม่มีความก้าวหน้านะ แต่ถ้าเราพูดถึงการคาดหวังอนาคตกับผู้สูงอายุนะ เราก็อาจจะได้มุมมองไปอีกมุมมองหนึ่งนะ เพราะคนที่ผ่านประสบการณ์มามากๆนะ เราเองเราก็จะรู้ว่าการคาดหวังไม่ได้จบลงที่ความสมหวังเสมอไปจริงไหมคะ ที่จริงแล้วตลอดชีวิตของคนเราเนี่ยเราจะพบเจอกับความผิดหวังมามากกว่าความสมหวังซะด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นจึงมีคนบางคนที่คิดว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ไม่ต้องหวังสิ เราก็จะได้ไม่ต้องผิดหวัง เอ่อ ในทางตรรกะก็อาจจะจริงนะ ก็อาจจะถูกต้องแล้ว คือถ้าเราไม่หวังเราก็ไม่ผิดหวัง แล้วเราก็ไม่ต้องเสียใจถ้ามันไม่สมหวัง แต่ถ้าบังเอิญมันมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเราก็ถือเป็นโชคดีไป แต่เรามาลองคิดดูนะคะ ว่าถ้าคนเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ไปวันๆหนึ่งโดยที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรเลย คนบางคนก็อาจจะคิดว่าชีวิตมันก็คงจะน่าเบื่อมากๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ไปทำไม ไม่รู้ว่าจะมีวันใหม่เดือนใหม่ปีใหม่ไปทำไม เพราะว่าอะไรๆมันก็ยังคงเหมือนเดิม หรือจริงๆอาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ ถ้าเราทำชีวิตในปัจจุบันไม่ดีพอ ในในทางพุทธศาสนานะคะ ก็มีหลักคำสอนบอกว่าเราทุกคนนะมีหวังก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไร แต่เราแค่อย่าไปยึดติด เราอย่าไปกังวลกับอนาคตให้มากนักนะ เราควรจะอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อนาคตจะเป็นยังไงก็ยังไม่ต้องไป ไปกังวลมันล่วงหน้า ไม่ต้องไปทุกข์ล่วงหน้า ไม่ต้องไปเครียดล่วงหน้า มันทำให้เรากลุ้มใจเปล่าๆนะคะ ก็ เอาเป็นว่าทำให้ปัจจุบันเรามีความสุขในแต่ละวันจะดีกว่า คือในในความเป็นจริงนะข่อยมองว่าคนเราทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยไหนนะ คือควรที่จะทำให้ชีวิตของเราอ่ะมีความหวังแล้วก็เอ่อมีคุณค่านะแต่แล้วแต่จริงๆแล้วก็คืออย่าไปจริงจังกับมันมากนักนะท่านพุทธทาสท่านเคยบอกเหมือนกันนะท่านบอกว่าอย่าไปบ้ากับชีวิตให้มากนักเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องจะสมหวังผิดหวังจะทุกข์จะสุขอ่ะมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันในชีวิตของเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่แล้วนะ ข่อยเชื่อว่าถ้าเกิดใครคิดแบบนี้ได้นะชีวิตเราก็จะไม่ทุกข์มาก ก็จะบอกว่าคือคือจะบอกว่าไม่ทุกข์เลยก็คงไม่ได้นะก็คือจะทุกข์บ้างแหละแต่เราสามารถที่จะปรับตัวสามารถที่จะเรียนรู้ให้อยู่กับความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราได้โดยที่ไม่เศร้าโศกเสียใจมากนักนะในชีวิตของผู้สูงวัยหลายๆคนนะเราลองสังเกตดูไหมว่าพอเราไม่ได้ทำงานแล้วนะ เราถ้าเราไม่ได้ทุกข์เพราะทำงานเราไม่ได้ทุกข์เพราะสุขภาพเราก็จะทุกข์เพราะเรื่องอื่น สาเหตุที่เราทุกข์เพราะเรื่องอื่นส่วนใหญ่เราก็ไม่พ้นเรื่องครอบครัวลูกหลานนะ เพราะว่าเราไม่รู้จักปล่อยวางนะผู้สูงอายุบางคนยังยึดติดกับคนรอบข้างนะ บางคนลูกโตแล้วทำงานแล้วแต่งงานแล้วแต่ก็ยังเป็นห่วงอยู่นั่นแหละว่า จะดูแลตัวเองได้ไหมงานที่ทำจะทำได้ดีหรือเปล่ามีเงินใช้พอหรือเปล่ามีปัญหาครอบครัวไหมนะยิ่งถ้าเกิดใครมีหลานให้เลี้ยงยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีกนะเป็นห่วงหลานจะต้องดูแลหลานเองหลานมีปัญหาสุขภาพอะไรหรือเปล่าก็กินไม่ได้นอนไม่หลับแบบนี้มันก็ทุกข์ตลอดเวลานะคะก็ต้องรู้จักปล่อยวาง มีทางภาควิชาจิตเวช ของคณะแพทย์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยนะก็มีแนะนำเคล็ดลับนะคะสำหรับผู้สูงวัยนะที่จะทำให้เราอยู่ยังไงเราจะปรับตัวยังไงให้เรามีความสุขนะท่านผู้ฟังลองฟังเคล็ดลับนี้แล้วก็ไปปรับประยุกต์ใช้นะ อาจจะลองเริ่มต้นกันตั้งแต่ปีใหม่ที่จะถึงนี้เลยก็ได้นะคะมีอะไรบ้างเราไปฟังกันนะ ข้อแรกค่ะเขาบอกว่าผู้สูงอายุควรจะต้องเอ่อเตรียมตัวเตรียมใจที่จะพบกับความสูญเสียซึ่งมันเป็นธรรมชาติของวัยนี้นะสูญเสียอะไรสูญเสียสมรรถภาพทางร่างกายนะคะสูญเสีย บางคนสูญเสียญาติพี่น้องนะสูญเสียคู่ชีวิตหรือสูญเสีย เพื่อนสนิทนะบางคนอาจจะต้องอยู่ลำพังคนเดียวอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ยอมรับไว้ เรื่องที่สองก็คือไม่ควรจะคำนึงหรือยึดยึดกับอดีตมากเกินไปนะจริงๆแล้วผู้สูงอายุก็คิดเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของอดีต กันค่อนข้างที่จะมากเป็นปกตินะทุกคนมีอดีตทั้งที่น่าจดจำแล้วก็ไม่น่าจดจำการที่ผู้สูงอายุนึกถึงอดีตแล้วมีความสุขนะเช่นนึกว่าเราเคยไปเที่ยวที่นู่นที่นี่มาสนุกมากเลยหรือตอนเด็กๆเคยทำสิ่งโน้นสิ่งนี้หรือนึกถึงความสำเร็จในอดีตของตัวเองรางวัลที่ได้รับนะหรือพอเวลาที่เรานึกถึงเรื่องดีๆเหล่านี้เรามักจะเกิดความสุขเกิดความภาคภูมิใจนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีผู้สูงอายุบางท่านชอบเล่าเรื่องราวในอดีตให้ลูกหลานฟังเนาะเล่าซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบนะถ้าเกิดใครเป็นลูกหลานนะก็แนะนำว่าฟังเลยค่ะฟังท่านไปท่านมีความสุขที่ท่านได้เล่าท่านมีความสุขที่ท่านนึกถึงอดีตได้ย้อนอดีตไปก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า อดีตของใครบางคนกลายเป็นอดีตที่ เอ่อไม่มีความสุขนะ เวลานึกถึงแล้วเกิดความวิตกกังวลเกิดความโกรธเกิดความอาลัยอาวรณ์อันนี้ไม่แนะนำนะคะเช่นบางคนนะผู้สูงอายุบางคนอาจจะนึกคิดถึงเพื่อนรักคิดถึงญาติหรือคนรู้จัก ที่จากไปแล้วหรือบางคนอาจจะคิดถึงใครที่เป็นศัตรูที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจคือพูดแล้วยังโกรธไม่หายบางคนย้อนนึกนึกถึงความผิดพลาดในสิ่งที่ตัวเองเคยทำในอดีตแล้วก็ยังกลับมาโทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมานะคะอันนี้ก็ ไม่ควรนะก็ไม่แนะนำคือถ้าเกิดว่าอดีตเราไม่ดีเนี่ยไม่ดีไม่ได้ทำให้เรามีความสุขก็อย่าไปนึกถึงมันอ่ะ อีกเรื่องนึงที่แนะนำก็คือว่าอย่าคิดว่าการที่เราอายุมากขึ้นแล้วจะทำให้คนอื่นเลิกเคารพในตัวเรานะบางคนพอไม่ได้ทำงานแล้วก็จะคิดว่าตัวเองไม่มีค่าไร้ค่าไม่มีประโยชน์ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเคารพเหมือนแต่ก่อนก็เกิดน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมาอันนี้ก็ต้องไม่ยึดติดกับมันนะคะผู้สูงอายุบางท่านนะ เวลาที่มีปัญหาก็อาจจะ เก็บปัญหาไว้คนเดียวนะไม่คิดที่จะปรึกษาใครนะเพราะว่าอาจจะมีความรู้สึกว่า ไม่อยากเป็นภาระของคนอื่นหรือไม่อยากทำให้คนอื่นกุ้มใจอันนี้ก็ก็ไม่แนะนำนะคะแนะนำว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาไม่ว่าจะเล็กจะน้อยนะพูดคุยค่ะ ขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างนะบางทีคิดช่วยกันคิดหลายๆคนดีกว่าคิดแก้ปัญหาอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็อย่าไปจริงจังกับชีวิตให้มากนักนะคะ ปล่อยวางนะพูดหลายครั้งแล้วเรื่องปล่อยวางนะอย่าไปยึดติดกับลาภยศสรรเสริญหัวโขนต่างๆที่เราเคยมีเคยได้นะแล้วก็อย่าไปคาดหวังด้วยว่าลูกหลานจะต้องมาดูแลเรานะเราต้องเป็นที่พึ่งให้ตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องต่างๆให้มันมากนักนะเป็นห่วงลูกหลานจะลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ หรือเป็นห่วงเรื่องการเจ็บป่วยของคนนู้นคนนี้อันนี้ก็ปล่อยอะไรจะเกิดมันก็เกิดนะก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะ ผู้สูงอายุหลายๆท่านนะที่เคยได้ยินมานะบางทีลูกหลานก็มาแอบบ่นให้ฟังก็คือจะค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะ คือ ทุกอย่างต้องเรียกว่าเป็นสมบูรณ์แบบมากนะอะไรที่ผิดพลาดอย่างที่ตัวเองเคยทำก็ไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าถ้าไม่ปล่อยวางแบบนี้นะบางทีก็จะทำให้เอ่อลูกหลานเนี่ยเกิดความ เหนื่อยในการที่จะดูแลนะบางทีเราควรจะอ่อนอ่อนผ่อนตามความคิดเห็นของลูกหลานบ้างนะจริงๆความคิดเห็นแต่แต่แต่ละเรื่องที่มันเข้ามาในชีวิตมันเราก็ต้องมองว่ามันไม่มีผิดไม่มีผิดไม่มีถูก ถ้าใครคิดเห็นต่างกับเราไม่ได้หมายความว่าเขาผิดนะบางที สิ่งใหม่ๆเรื่องใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมาในยุคปัจจุบันนี้มันอาจจะดีกว่า ความเชื่อหรือสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตนะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องปล่อยให้ เรื่องใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้างนะอย่าไปยึดติดกับอะไรที่เราเคยทำมาแล้วนะบางทีมันก็จะทำให้เราทุกข์เปล่าๆนะอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัยอันนี้เน้นเลยว่าผู้สูงอายุทุกท่านนะจะมีโรคภัยหรือไม่มีโรคภัยนะก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก่อนเริ่มจากอะไรเริ่มจากอาหารการกินนะทานอาหารที่มีประโยชน์มีคุณค่านะทาน ทั้งโปรตีนนะวิตามิน พวกใยอาหารต่างๆนะรวมถึงนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเรื่องของการนอนหลับเนี่ยมันเป็นปัญหากับผู้สูงอายุหลายๆหลายๆท่านเลยนะบางทีนอนไม่หลับหรือนอนหลับน้อยเกินไปอันนี้ก็ต้องบริหารจัดการเวลาของตัวเองนะ เรื่องออกกำลังกายอันนี้ย้ำแล้วย้ำอีกนะก็คือออกกำลังกายให้ได้อย่างสม่ำเสมอนะ แล้วก็ไปตรวจสุขภาพนะตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละครั้งนะถ้าใคร ที่สะดวกหน่อยปีละสองครั้งก็ดีนะบางทีการที่เราเป็นโรคอะไรแล้วเรารู้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยมันรักษาได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็หาเรื่องบันเทิงใจเราอาจจะคิดว่าเดี๋ยวปีใหม่ที่จะมาถึงนี้เนี่ยเราลองดูซิว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่เราอยากจะทำหางานอดิเรกที่เราชอบทำนะเพลิดเพลินใจอย่างเงี้ยเราก็ทำไปได้ชวนเพื่อนชวนฝูงชวนลูกหลานทำ แล้วแต่จะปลูกต้นไม้ทำอาหารเลี้ยงสัตว์ท่องเที่ยวได้หมดเลยนะอีกเรื่องนึงคืออยากให้ยึดศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจจะศาสนาไหนก็แล้วแต่ที่เรานับถืออยู่นะ เอ่อเพราะทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้นนะเข้าวัดสวดมนต์ทำบุญนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะคะอันนี้แนะนำเลยว่า มันจะทำให้เรามีความ สงบจิตใจเราสงบมากขึ้นนะแล้วก็ ช่วยให้เราทำใจได้ด้วยว่าดูว่าในเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดาป่วยไข้เป็นเรื่องธรรมดานะรักษาได้ก็ได้รักษาไม่ได้ก็ยอมรับกันไปนะก็จะทำให้เราไม่ทุกข์มากนักนะ เราก็ทำจิตใจให้เบิกบานนะอย่างที่เมื่อกี้บอกอย่าจู้จี้ขี้บ่นหงุดหงิดง่ายนะอันนี้ก็จะทำให้ทั้งเราเองก็ทุกข์คนรอบข้างก็ทุกข์นะ เอ่อบริหารเงินให้ดีนะเรื่องของการใช้จ่ายเงินเนี่ยนะก็ต้องเอ่อรู้จักที่จะออมเงินไว้ใช้นะคะมีเงินเป็นของตัวเองได้ก็จะดีนะไม่ต้องเป็นภาระของใคร แต่ก็ต้องระวังนะเรื่องการใช้สอยเงินนะคะการไปลงทุนอะไรที่มันมีความเสี่ยงเนี่ยอันนี้ก็ก็ต้องพึงระวังไว้ด้วยนะคะสุดท้ายค่ะที่เขาแนะนำก็คือ เอ่อการที่ผู้สูงอายุ ควรจะต้องพบปะผู้อื่นเข้าสังคมนะคะ มีเพื่อนฝูงนะจะเป็นเพื่อนฝูงที่รู้จักกันมานานหรือเป็นเพื่อนข้างบ้านหรือ เป็นใครที่เราคุ้นเคยอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปเข้าไปคุยกับเขามีสังคมกับเขานะแล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในสังคมอันนี้จะช่วยช่วยให้เราปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์ในปัจจุบันได้อย่างมีความสุขนะทำจิตใจให้เบิกบานนะมีอารมณ์ขันอยู่เสมออันนี้ก็ช่วยได้นะ ก็มองโลกในแง่ดีอีกนะสุดท้ายก็กลับมาเรื่องตรงนี้นะแล้วก็ จริงๆทำอีกเรื่องนึงก็คือการยอมรับ ว่าตัวเองเป็นผู้สูงอายุ อันนี้สำคัญนะ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตัวให้เป็นผู้สูงอายุที่น่าเคารพนับถือนะ ถ้าผู้สูงวัยสามารถที่จะปฏิบัติได้ตามนี้ก็เชื่อมั่นว่าเราก็จะมีความสุขได้ตัวด้วยตัวของเราเองนะในทุกๆวันมีร่างกายที่แข็งแรงพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ หรือปีต่อๆไปได้ทุกๆปีด้วยด้วยรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะนะ ส่วนใครที่ยังไม่เกษียณแล้วกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยเกษียณนะก็คิดว่าการเตรียมพร้อมชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะเราก็ควรจะเตรียมพร้อมล่วงหน้าด้วย อาจจะล่วงหน้าหลายสิบปีก็จะดีนะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเนี่ย การออมการลงทุนที่มั่นคง อันนี้ก็ที่เขาเรียกว่า passive income อันนี้ก็ควรจะต้องคิดตั้งแต่เนิ่นๆนะ รวมถึงการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสุขภาพนะ ดูแลตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะ ทานอาหารที่ดีออกกำลังกายดีพักผ่อนดีมีสภาพแวดล้อมที่ดี ถ้าทำได้อย่างนี้บ้านเมืองเราก็จะกลายเป็นบ้านเมืองที่มีสังคมผู้สูงวัยที่มีความสุขคนทุกคนในสังคมก็จะมีความสุขด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันในวันนี้นะแล้วก็ก่อนจะจากกันในปีนี้นะก็ขอก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสุขตลอดปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงนี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในปีหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ